คุณกำลังฟัง Double Colour Podcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง มิตรรักแฟนรายการที่เคารพทุกท่าน นิยายคงกระพันกลับมาแล้วครับ นิยายออนไลน์แนวเวทวิทยาคมและโลกลี้ลับ จากผลงานของทีมงานเปิดตำนาน ตอนใหม่เรื่องใหม่ ไม่เคยตีพิมพ์หรือออกอากาศที่ไหนมาก่อน ที่นี่ที่แรกครับ ในพอดแคสต์ EP นี้ ผมขอเสนอนิยายชุด ลุงแสงจอมขมังเวท เรื่องราวกำลังน่าติดตามเลยครับ หลังจากตอนที่แล้ว ลุงแสงและนายหนุ่ม ได้ติดตามผีที่ชื่อว่านางนวล ผีสาวน้ำมันพราย ที่มาก่อเหตุวุ่นวายในหมู่บ้าน แต่สืบไปสืบมาดันไปปะเข้ากับพ่อหมอเคราดำหมอผีลึกลับในหมู่บ้านข้างๆที่เป็นต้นตอของเรื่องราวร้ายๆทั้งหลายทั้งปวง ลุงแสง พยายามไปเตือนบอกกล่าวก่อนด้วยถ้อยคำดีๆครับแต่ดูท่าจะไม่เป็นผล กลับยิ่งทำให้พ่อหมอเคราดำเหมือนจะโดนลูบคมจนเกือบจะมีเรื่องกันขึ้น การวัดพลังของหมอขมังเวทกำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม พ่อหมอเคราดำนึกอะไรไม่ทราบ จู่ๆก็หยุดก่อนเสียอย่างนั้น หรืออาจจะเป็นเพราะเห็นว่ามีไอ้หนุ่มลูกศิษย์นั่งขนาบข้างลุงแสงอยู่หรือเปล่าก็มิทราบได้ แต่ก็เป็นอันว่ายกแรกเอาไว้ก่อน ลุงแสงจึงให้เวลาหมอเคราดำไปคิดดูให้ดีอีก3 วัน แต่แล้วในค่ำคืนวันนั้นเอง ก็ได้เกิดเรื่องขึ้นมาเมื่อวิญญาณของผีนางนวลผีพรายที่พวกลุงแสง กะจะช่วยเหลือหล่อนแท้ๆนางลอบขึ้นบนตำหนักยามดึก แล้วก็ดูเหมือนว่าบัดนี้ไอ้หนุ่ม จะตกอยู่ภายใต้มนต์เสน่ห์แห่งคาถาของพ่อหมอเคราดำเป็นที่เรียบร้อย แล้วชะตากรรมของอาจารย์แสงจะเป็นยังไง ไปตามติดเรื่องราวอันสุดแสนเข้มข้น ของหมอผีพเนจร กันต่อได้เลยครับใน ลุงแสงจอมขมังเวท ตอน ศึกสองนางพราย ที่ริมหน้าต่างตำหนักเจ้าพ่อหมู่บ้านโคกอีเขียว ฝั่งตรงข้ามกับศาลเจ้าแม่นายนา บัดนี้ สายลมโชยพัด มันกระหน่ำเสียจนหน้าต่างปิดเปิดปิดเปิด เสียงดังปุ้งปังปุ้งปัง หมาเหมอเริ่มเห่าหอน ความผิดปกติแบบนี้ ไม่มีทางที่เจ้าแม่นายนา โหงพรายสาวของอาจารย์แสงจะไม่ล่วงรู้ หล่อนรีบกุลีกูจออย่างที่สุดแล้วเพื่อไปสังเกตการที่ริมหน้าต่าง แล้วก็ได้เห็นว่าบัดนี้ไอ้หนุ่ม ที่ตัวมันเองเพิ่งจะส่งยิ้มตาหวานมาให้นางก่อนจะเข้านอนเมื่อตะกี้ บัดนี้มันยืนขึ้นตัวแข็งเหมือนหุ่นยนต์ ตรงรี่ไปที่เตียงไม้ของอาจารย์แสง บีบคอมันเลยเจ้าค่ะพี่หนุ่ม เสียงสั่งการของผีสาวอีกตนที่คอยกำกับอยู่ข้างๆหู ทำให้แม่นายนาหูผึ่ง รีบกล่าวเตือนจากทางหน้าต่าง พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเจ้าคะจะทำอะไร หยุดเลยนะ แม่นายนาร้องเตือนไอ้หนุ่มเสียงดัง นายหนุ่มหยุดชะงักไปชั่วครู่ ก่อนจะหันมามองหน้านายนา เขาจ้องหน้าหล่อนเขม็ง บัดนี้ดวงตาของเขาแดงก่ำ พลันนั้นไอ้หนุ่ม ก็พูดประโยคห้วนๆออกไป ให้พรายสาวนายนาได้ยินเต็มสองรูหู มึงอย่ามาสอดกู อีนายนา นี่ไม่ใช่เรื่องของมึง สิ้นเสียงของนายหนุ่ม แม่โหงพรายแทบสะอึก เพราะตั้งแต่รู้จักกันมา ไอ้หนุ่ม มันไม่เคยจะขึ้นอ้ายอีมึงกูกับนาง แค่พูดคำหยาบกับนายนาสักคำยังไม่เคย แล้วนี่อะไร คนที่พร่ำบอกว่ารักกันมาพูดกันอย่างนี้ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆล่ะ ไอ้หนุ่มจ้องหน้านางสักพัก ก่อนจะหันขวับไปที่เป้าหมายหลักนั่นคืออาจารย์แสง พี่หนุ่มพี่หนุ่มอย่าอย่าเจ้าค่ะ แม้นางจะร้องกล่าวเตือนอย่างไร ดูเหมือนว่าจะไม่มีผลอีกต่อไปแล้ว ไอ้หนุ่มมันเดินไปที่เตียง แล้วก็เริ่มบีบคออาจารย์แสง บีบคอมันเลยจ้ะพี่หนุ่มฆ่ามันฆ่ามัน เสียงของผีที่สั่งการอยู่ข้างหู ทำให้แม่นายนาตาเขียวปัด หล่อนลอยล่องพุ่งตรงรี่เข้าหาร่างของผีนางพรายอีกตัวอีนวลมึงทำอะไรพี่หนุ่มของกู แม่นายนา ลอยล่องเข้าไป ลอยล่องเข้าไป เกือบจะคว้าตัวนางนวลไว้ได้ แต่แล้วร่างของนาง กลับถูกอำนาจแห่งคาถามาสะกดไว้ หล่อนมาหยุดนิ่งที่มือของไอ้หนุ่มที่มันกางขึ้น พร้อมร่ายบริกรรมคาถาสะกดพรายคาถาที่อาจารย์แสงเป็นคนสอนมันนั่นเอง กูก็บอกแล้วไง ว่าอย่ามายุ่งกับนวลของกูไอ้หนุ่ม บนพึมพำคาถา ทันใดนั้นก็ผายมือไปข้างหน้าอย่างแรง เงาร่างของแม่โหงพรายนายนา ถูกมนต์ฤทธิ์ก็กระเด็นกระดอนกลิ้งร่วง ร่างของนางหล่นถลาพุ่งออกจากทางหน้าต่าง กลิ้งไปกับพื้น 3-4 ตลบ ณที่บนตำหนัก <laughs> อาจารย์ของกู คืออาจารย์คราวดำ คนรักของกูคือแม่นวล กูรักแม่นวล กูจะไปอยู่กับอาจารย์คราวดำ จงตายซะเถิดไอ้แสง นายหนุ่มแผดเสียงหัวเราะลั่นแบบน่ากลัว แล้วก็บรรจงเอามือบีบคอลุงแสงที่กำลังหลับ ในห้วงผวังค์ของอาจารย์แสง แกคงไม่เคยคิดเลยว่า อันตรายจะเกิดขึ้นกับตัวแถมเป็นคนที่อยู่ใกล้ชิดซื่อสัตย์ไว้ใจได้ที่สุด พลันนั้น ก็มีเสียงแว่วแว่วแผ่วๆจากที่ไหนสักแห่ง มากระทบที่ข้างหู เป็นเสียงร้องโหยหวนคร่ำครวญเหมือนจะสะกิดเตือนลุงแสง ลุงแสงเจ้าคะ แย่แล้วแย่แล้วเจ้าค่ะ เสียงการเตือนของพรายกระซิบที่คอยบอกเหตุ ทำให้สัญชาตญาณของอาจารย์ขมังเวทเตือนรู้ขึ้นในทันใด คว้าหมับเข้าที่แขนไอ้หนุ่ม แต่ก็แทบจะแย่แล้ว เพราะเมื่ออาจารย์แสงลืมตาขึ้นมา แกก็รู้สึกจุกๆที่คอหอย และได้เห็นว่า ลูกศิษย์ของตน กำลังขึ้นคร่อมร่างของแกอยู่ มือบีบแน่นไอ้หนุ่ม มึงจะทำอะไร สายตาของอาจารย์ประสบเข้ากับแววตาแดงขุ่นของลูกศิษย์ ที่ตอนนี้ดูท่ามันจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้ว นายหนุ่มยังคงไม่ยอมเบาแรง อาจารย์แสงพลิกตัวได้จังหวะ ถีบยันไอ้หนุ่มจนเซถลาแกหลุดออกมาจากวงแขนไอ้หนุ่มได้ มันก็พยายามตรงเข้าเล่นงานแกต่อ เกิดการต่อสู้ปลุกปล้ำอยู่บนตำหนัก แม้เรี่ยวแรงจะแพ้คนหนุ่ม แต่อาจารย์แสงผู้ผ่านศึกมารอบทิศถ้าไม่มีเขี้ยวเล็บแกคงไม่อยู่มาจนถึงวันนี้แน่ และอาจารย์กับลูกศิษย์ย่อมรู้ทางกันดี ก็แกเป็นคนสอนมันเองนี่ ไอ้หนุ่มจะออกท่าทางไหนแกแก้เกมกลับได้หมด ลุงแสงฉวยโอกาสเป่ามนนะจังงัง จนไอ้หนุ่มตัวนิ่ง และช่วงเวลานั้นเอง สายตาอันปราดเปรียวว่องไวของจอมขมังเวท ก็ได้มองเห็นกับความผิดสังเกตในรอยปื้นที่แขนด้านสักยันต์ไอ้หนุ่มเอ้ย เอ็งโดนมนต์ฤทธิ์ไอ้ขาวดำเข้าแล้ว ลุงแกรู้ได้ทันทีเพราะนี่คือสีผึ้งที่ถูกทาป้ายไว้ ก่อนแกจะถลึงตาดุใส่ผีนางนวลตัวดี จนหล่อนถอยกรูดด้วยความหวาดกลัว ลุงจะช่วยเองนะไอ้หนุ่ม ลุงแสงเอื้อมมือไปคว้าแขนลูกศิษย์เพื่อเตรียมแก้มน แต่แล้วกลับเกิดเสียงดังกัมปนาท สนั่นลั่นตำหนัก เปี้ยง ตัวลุงแสงเซถลาลอยไปอัดกระแทกกับฝาไม้ตำหนัก อาจารย์ขมังเวททรุดลงในทันที ลุงแกโดนฤทธิ์ของหมัดธนู จากยันธนูที่ข้อมือของไอ้หนุ่ม ที่ผสมเจือปนทาทับด้วยสีผึ้งจากหมอเคราดำมันทนฤทธิ์ของอาจารย์แสงได้ พี่หนุ่มจ๋า เราไปกันก่อนเถอะนะเจ้าคะ อาจารย์รอเราอยู่ ผีนางนวลฉวยโอกาส ตอนที่ลุงแสงทรุดลงไปกองจากฤทธิ์ของหมัดธนูลากตัวมันวิ่งหนีลงจากตำหนัก ไอ้หนุ่มวิ่งตามผีนางพรายนวลแบบไม่มีอิดออด เมื่อเขาวิ่งมาระหว่างทาง ก็ได้เห็นเงาร่างของแม่นายนาพรายสาวที่ตอนนี้ หล่อนนั่งทรุดบาดเจ็บจากฤทธิ์ของคาถาไอ้หนุ่มมันเองที่ได้เพิ่งเล่นงานนางไป หล่อนตะโกนร้องเรียกให้เขาหยุดพี่หนุ่ม พี่หนุ่ม จะทิ้งนายนาไปไหน สายตาว้าวอนของผีนางพราย พยายามมองลึกเข้าไปในดวงตาของชายหนุ่ม แต่นางกลับถูกมันเมินเฉยด้วยความแข็งทื่อ มันเป็นสายตาแห่งความจืดจางห่างเหินที่มองกลับมา ไอ้หนุ่มวิ่งตามผีนางนวลหายลับไปในความมืด ณที่ตำหนักอาจารย์แสง บัดนี้นางพรายนายนา พยายามประคับประคองตัวลอยล่องกลับขึ้นมาทางหน้าต่าง ก็ได้เห็นว่าลุงแสงแกนอนทรุดหมดสติจากฤทธิ์ของหมัดธนูไอ้หนุ่ม ลุงแสง ลุงแสงเจ้าคะ ลุงแสง แม่นายนาตะโกนเรียกเสียงสั่น สิ่งที่นางเป็นกังวลที่สุด คงจะเป็นลมหายใจของอาจารย์ขมังเวทผู้นี้ ว่ายังมีอยู่หรือไม่ แต่แล้วนางก็โล่งใจขึ้น เมื่อสัมผัสถึงอายของลมหายใจที่รวยริน อาจารย์แสงแกค่อยๆลืมตาขึ้นมาดีๆ ลุงแสงเจ้าคะ พี่หนุ่มเป็นอะไร แม่โหงพรายเกาะไหล่แกไว้แน่น ใช่พี่หนุ่มคนเดิมของเราหรือไม่เจ้าคะ อาจารย์ขมังเวทที่ตอนนี้แม้แต่จะขยับปากยังพูดไม่ได้ ทำได้แค่ส่ายหน้าเป็นสัญญาณให้นางพรายรับรู้ แม่นายนาตาเขียวปัด อีนวล มึงทำอะไรพี่หนุ่ม นางพรายหุนหันพลันแล่น ตรงรี่ไปที่ย่ามของอาจารย์แสง จุดประสงค์ของนางคืออะไร บัวลอย บัวลอยลูกแม่ ออกมาเดี๋ยวนี้ แม่โหงพรายตะโกนเรียกเจ้าบัวลอยควายธนูสัตว์เลี้ยงของนางนั่นเอง ที่ตอนนี้นอนหลับไหลอยู่ในย่ามของอาจารย์แสง ทันใดนั้น สิ่งของในย่ามเกิดอาการสั่นไหว มีวัตถุสีดำมาเมื่อม เขายาวงง มันวิ่งออกมาค่อยๆขยายตัวใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เดินตรงเข้ามาหา นางพรายลูบหัวมันด้วยความเอ็นดู ก่อนจะกระโดดขึ้นขี่หลัง อาจารย์แสงที่นอนพงาบพงาบ พยายามยกมือขึ้นเป็นการปราม หากในยามปกติแกคงจะห้ามอย่างเด็ดขาดแล้ว แต่ตอนนี้แกทำอะไรไม่ได้เลย แม่โหงพรายที่ขี่หลังควายธนูหันมามองหน้าอาจารย์แสง อย่าห้ามนายนาเลยนะเจ้าคะ เป็นไงเป็นกันเจ้าค่ะ แม่โหงพรายตะบึงห่อควบควายธนูกระโจนออกทางหน้าต่างตำหนัก แม่นายนาขี่ควายพุ่งออกไปแล้วครับคุณผู้ฟัง ในเส้นทางสายเปลี่ยว มุ่งตรงสู่ป่าช้าบ้านโคกยายส้ม บัดนี้มีเสียงควบจิกตีนวิ่งมาด้วยความเร็วปานพายุ วิญญาณของผีสาวควบควายธนูวิ่งกวดจุดหมายของนางคือป่าช้าท้ายหมู่บ้านนั่นเอง แต่เมื่อมาถึงกลางทาง แม่โหงพรายก็ตะโกนสั่งบัวลอยหยุดก่อนลูกเพราะหล่อนได้เห็นว่ามีหญิงนางหนึ่งหยุดยืนขวางอยู่ที่กลางทาง ชัดเจนเลยว่าเป็นผีนางนวลนั่นเอง โหงพรายสาวหล่อนค่อยๆก้าวลงจากหลังควาย นางเดินไป สายตาของนางจิกจ้องที่แววตาของผีนางนวล บัดนี้ผีพรายทั้งสองยืนประจันหน้ากันที่กลางทางริมทุ่ง บรรยากาศสุดแสนจะมาคุ แม่โหงพรายมองซ้ายมองขวากลับพบว่าไม่เห็นไอ้หนุ่มแล้ว นางตะคอกลั่น อีนวล มึงเอาพี่หนุ่มไปซ่อนไว้ไหน ผีนางนวลยิ้มเยาะ <laughs> มาตามผู้กลับเรือนนี่เอง สงสัยจะรักกันมากนะ กูชักอิจฉา อยากได้มันจริงๆเสียแล้วสิ นางนวลแกวะมาแบบนี้ ทำให้แม่นายนาตาเขียวขึ้นอีกครั้ง มึงไม่ต้องมาทำเป็นปากดี วันนี้มึงกับกูได้เห็นดีกัน บัวลอยไม่ต้องยุ่งนะลูกนี่คือเรื่องของแม่นากับผีนางชั่วนี่ น้อยมาทำเสน่ห์ยาแฝดใส่พี่นมมึงกับกูอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้แล้ว แม่นายนาตาคอกลั่น หล่อนก็ตรงรี่พุ่งเข้าใส่ผีนางนวลในทันที บัดนี้ณทางเดินเข้าป่าช้า ได้เกิดศึกของสองนางพรายต่างขั้วเข้าให้แล้วครับ ฝ่ายแดงแม่นายนาศิษย์อาจารย์แสง ฝ่ายน้ำเงินแม่ศรีนวลสอน้ำมันพราย พ่อหมอคราวดำส่งเข้าประกวด สองฝ่ายที่ต่างฤทธิ์เยอะด้วยแรงอาถรรพ์ทั้งคู่ อาจจะผสมลมพัดหึงด้วยมั้งครับ แม่นายนาเปิดก่อน หล่อนพุ่งตรงเข้าจิกหัวแม่ศรีนวล แม่ศรีนวลเปิดกาดตั้งรับสะบัดผมหลุดออกมาได้ นางก็ตรงรี่บุกเข้าใส่นายนาบ้าง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็นความไวรวดเร็วดุจความไวแสง สายตามนุษย์ปกติไม่มีทางมองได้ทันแน่ แต่เนื่องจากผมเป็นคนเล่าผมจึงมองเห็นครับ หมาเหมอเริ่มเห่าหอนขานรับกันเกลียวกราว เดี๋ยวหอนจากท้ายซอย แล้วก็ไปหอนต่อที่ปากซอย เหตุด้วยสองนางพรายกำลังไล่กวดกันอย่างที่ไม่มีใครยอมใคร ไอ้บัวลอยควายธนูมองหาแม่นายนาของมันว่าหล่อนอยู่ไหนแล้วใจจริงมันคงอยากจะเข้าไปช่วยเพื่อแม่มันเสียเปรียบ แต่นางห้ามมันไว้ว่าอย่าไปยุ่ง นี่คือเรื่องของผู้หญิงเขาจะเคลียร์กัน แม่ศรีนวลทีแรกทำท่าเหมือนจะได้เปรียบเพราะนางตัวใหญ่กว่า แต่แม่นายนาก็ได้ความปราดเปรียวว่องไว นางผีน้ำมันพรายพุ่งเข้าจิกจะตบซ้าย นายนาหลบออกขวาตบสวนกลับบ้าง หลุมป่าช้าใกล้ๆเคลื่อนไหวสะเทือนจากฤทธิ์ของผีทั้งสอง นายนาเริ่มได้เปรียบขึ้นเรื่อยๆแล้ว เพราะความสาวกว่า และผีนางนวลดูจะไม่ค่อยเป็นสายบูหรือสายออกฤทธิ์นัก นางน่าจะเป็นสายพรายที่เป็นมนต์เสน่ห์มากกว่า แต่แม่โหงพรายนายนาที่ลุงแสงปลุกขึ้นมานี้เป็นสายฤทธิ์โดยตรง อาถรรพ์ของนางแรงมาก่อนแล้ว นายนาคว้าตัวนางนวลได้สำเร็จ ก็จิกไปที่แผ่นหลังที่เพิ่งจะถูกลุงแสงลงทัณฑ์ปัดรังควานเมื่อไม่กี่วันก่อน แถมหล่อนยังคว้าหมับไปที่คางที่เพิ่งโดนลนน้ำมันพายมาสดๆร้อนๆ ผีนางนวลก็ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด โอ้ย ปล่อยกู ปล่อยกู กูยอมแล้วกูยอมแล้ว แม่โหงพรายดูท่าจะเป็นผู้กำชัยในศึกครั้งนี้ หล่อนยังไม่คลายการจิกรัด พี่หนุ่มกูอยู่ไหน แม่นวล เหมือนจะยอมคายความลับออกมา หมอเคราดำเอาพี่หนุ่มไป มันอยากได้ตัวลูกศิษย์ที่เก่งกาจไว้เป็นองครักษ์พิทักษ์มัน จึงคิดหมายชิงจากอาจารย์แสง ตอนนี้กำลังทำพิธีรับขวัญพี่หนุ่มอยู่ที่ท้ายป่าช้า แม่นายนาได้ฟังหล่อนก็เหมือนจะโกรธมาก ชี้หน้าด่านวล นางนวล กูอุตส่าห์คิดจะช่วยเหลือมึง กูเห็นมึงตกระกำลำบากกับไอ้หมอผีชั่วนี่ แต่ทำไมมึงหักหลังมาชิงพี่หนุ่มไป ลุงแสงแกก็เป็นคนดี ไม่มีจิตใจชั่วร้าย มึงมาหักจะให้พี่หนุ่มสังหารอาจารย์ตัวเอง มึงนี่มันชั่วจริงๆ แม่นวลได้ฟัง หล่อนก็ตาแดงๆ เหมือนจะร้องไห้ กูก็มาดักรอมึงเพื่อสิ่งนี้แหละนายนาเอ้ย แต่มึงไม่ฟังก่อนเอง เจอหน้ากูก็จะใส่อย่างเดียวเลย กูน่ะถูกหมอเคราดำมันบังคับ มันสั่งให้กูทำของโปรยเสน่ห์ใส่พี่หนุ่มและจัดการอาจารย์แสง ก็ตอนที่อาจารย์แสงไปหามันเมื่อตอนกลางวันน่ะ มันแอบเอาสีผึ้งทาไว้ที่ราวไม้ข้างๆที่พี่หนุ่มนั่ง แม่นายนาได้ฟัง หล่อนยังไม่สิ้นความสงสัย แต่ก็ดูจะคลายความโกรธลงเยอะแล้ว แล้วทำไมมึงถึงเชื่อฟังมันจังฮะนางนวล มันทำมึงขนาดนี้ แล้วมึงไม่หนีไปเลยล่ะ แม่สีนวลมีสีหน้าแววตาเศร้าๆ ก่อนจะพูดกับนางมาว่า ลูกของกูไอ้น้อย ตอนนี้อยู่กับมัน ไอ้คราวดำมันจับลูกกูไปทำกุมารทอง แม่นายนาคิดทบทวนอะไรบางอย่าง เหมือนนางพยายามจะเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ มึงอย่าบอกนะนางนวล ว่าไอ้หมอคราวดำมัน ผีนางนวลพยักหน้ารับ ใช่ ใช่แล้วนายนา ไอ้คราวดำมันเป็นผัวกูเอง โอ้โห เรื่องราวชักจะเริ่มเข้มข้นแล้วก็วุ่นวายหนักขึ้นอีกแล้วครับแม่สีนวลผีน้ำมันพราย ได้เผยความลับบางอย่างว่าหมอผีคราวดำจับลูกของนางไว้ แถมที่แท้มันเองนี่แหละยังเป็นผัวของนางด้วย เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไร แล้วไอ้หนุ่มจะแปรพักไปอยู่กับหมอเคราดำจริงๆหรือ อาจารย์แสงจะฝ่าวิกฤตครั้งนี้ได้หรือไม่ ต้องมาติดตามกันต่อแล้วล่ะครับสำหรับนิยายคงกระพันต้องเอวังไปก่อนด้วยประการฉะนี้ ซึ่งในโอกาสหน้า ยังมีเรื่องราวสนุกเข้มข้น รอคอยทุกท่านอยู่ มาเอาใจช่วยแม่โหงพายนายนาพาพี่หนุ่มของพวกเรา กลับมาให้ได้นะครับ สวัสดีครับ